เพราะตาคนนี้เป็นแหมเป็นเหมือนกับแบบจะมหาลัยอะไรขอผมรู้แหละแต่ผมขออนุญาตเก็บเอาไว้แบบเขาก็ต้องเชิญมาเพราะอยากรู้ไงแต่แบบ
อ่า เออดูข้อมูลหน่อยว่ามันยังไง
แต่ วิธีพูดอะคนเราแหม มันก็ต้องแพนิคตื่นตระหนกเป็นเรื่องธรรมดาคุณ
ครับ
มันจะไป <laughs> จะแบบ
น้ำท่วมกรุงเทพยังหนีกันเลย
แล้วเตือนว่าอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่บางทีเราจะชอบด่าไงบอกว่าเนี่ย
<laughs>
อะไรนะให้แน่ใจก่อนเฮ้ยผมว่าหนีก่อนเถอะ
เออ
<laughs> ขึ้นวิ่งขึ้นเขาเนี่ย
เพราะ ที่แน่ใจคือมันมาแล้วไงเหมือนน้ำท่วมแน่ใจว่าท่วมแน่เลยหนี
วิ่งขึ้นเขาไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ครับนิดหน่อยเหนื่อยถือว่าออกกำลังกายอ่ะ
นะครับ แล้วไอ้การหนีเนี่ยนะไม่มีหรอกฮะการหนีเป็นระเบียบอะ
เออมันโกลาหลมัน
เพียงแต่ทำไงให้มัน
วุ่นวายหมดอ่ะ
หนโกลาและหนน้อยที่สุด
เออ
ค่อยๆขยับอะไรเงี้ยมัน
ให้เขาเรียกอะไรให้มีเป้าหมายที่เราจะไปให้มันไปทางเดียวกันมันจะได้
แล้วผมว่าต่อไปเนี่ยนะควรทำตัวเป็นไงรู้ป่ะฮะ
อืม ทำไงฮะ
ทำตัวเหมือนเดอะสตาร์เวลาเขาประกวดอะหรือพวก AF อะ
อ่า
คือเตรียมกระเป๋าไว้ก่อนทุกครั้ง
อ๋อใช่
เข้าใจไหมเวลา
แพ็คกระเป๋าไว้
เห็นไหมเวลาประกวดเดอะสตาร์เนี่ยพอร้องปุ๊บ ทุกคนหรือ AF อะเขาจะมีกระเป๋า
มีกระเป๋าละ
<laughs> เตรียมออกจากบ้านคือถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปต่อ
มารอไว้ข้างหลังละ ก็กลับไปเอากลับไป
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
วันนี้ประเทศเราเนี่ย เราทุกคนเนี่ยชีวิตฝากไว้กับโอ้โหขนาดไหวแค่ภูเก็ตแค่นี้ยังตื่นเต้นกันนะญี่ปุ่นบอกกูไหวมาตลอดไม่เห็นเป็นไรอันนั้นแต่ต้องตื่นเต้นไว้ก่อนฮะ
เออ เออ
ชีวิตเราเนี่ยฝากไว้กับทำภัยธรรมชาติที่เราไม่รู้ดังนั้นแพ็คกระเป๋าไว้ครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ อืม
ภัยธรรมชาติจะเป็นคนบอกเองว่า คุณจิมมี่ชีวิตคุณจะได้ไปต่อ หรือไม่ได้ไปต่อต้องจมน้ำอะไรเงี้ยหรือ น้ำท่วมบ้านอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็คกระเป๋าไว้
เออ ครับ
แล้วก็ของอย่าไปเสียดายครับ
อ่าฮะทิ้งไว้ก่อนเอาที่จำเป็นออกมา
ใช่ ของนอกกายตายไปเอามันไม่ได้สักอย่าง
ครับเสื้อผ้าแบรนด์เนมทิ้งไว้
ใช่มี
เอาแต่ของกินอะไรที่ประทังชีวิตได้อ่ะ
แม่รุ่นพี่ผมคนหนึ่ง
อืม
อายุ88แล้ว
ครับ
ยังคงนอนชั้น2อ่ะ ผมนี่จะเป็นคนรณรงค์นะว่าถือว่ามีคิดว่าตัวเองมีโอกาสจัดรายการโทรทัศน์นี่จะบอกว่า
อืม อืม
ถ้าอายุ65ขึ้นหรือ70ขึ้นคุณนอนข้างล่าง
อืม
สมมติคุณมีบ้าน2ชั้นนะคุณทำห้องนอนข้างล่างไว้เลย
อืม ครับ
ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดบ่อยๆเพราะการเดินขึ้นบันไดบ่อยๆของคนแก่เนี่ยมันมีโอกาสทำให้ล้ม
อืม
ทำให้ หัวฟาด
ครับ
นะฮะทำให้สะดุดโดยไม่รู้บางทีพื้นไม่ได้ลื่นฮะ
อ่า
แต่เดินมัน
สะดุด
โบราณก็เรียกผีพัก
ผีผลัก
เปล่าผีเดินมาแล้วเหนื่อยไงขอพักข้างๆแล้วพักแรงไปล้ม
พัก อ๋อเลยสะดุด
<laughs> เราเลยสะดุดก็เรียกผีพัก
เออ
<laughs> นะฮะผีพัก เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะเนี้ยมันหล่นได้ง่ายๆดังนั้นแล้ว65ขึ้นนะครับหรือใครมี
อืม
พ่อแม่พี่น้องนะฮะที่อายุมากขึ้นเนี่ยช่วยกล่อมบอกนอนข้างล่าง
อืม อืม
ไม่ต้องไปกลัวสมบัติก็ คุณแม่รุ่นพี่ผมเนี่ย บอกไม่ได้ละของฉันอยู่เยอะบนชั้น2
อืม
ฉันต้องนอนกับของของฉันทุกคืน
ไม่ให้ฉันขึ้นใช่ไหมแกไม่ให้ฉันขึ้นชั้นสองใช่ไหมทำลิฟต์บันไดเลื่อนให้ฉันสิ
มัน วันก่อนสะดุดตกบันไดทีนี้รู้เลยบรรลุสัจธรรมนี่ไงฮะเรียกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่ตกบันไดไม่รู้หรอกว่า
เออ เออ
<laughs> มันลำบากขนาดไหนอะไรเงี้ย
เออมันแล้วยิ่งคนแก่นะกระดูกเขายิ่ง ยิ่งแบบไม่แข็งแรงด้วย
กระดูกกระเดี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จัดที่นอนชั้นหนึ่งเอาไว้ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ คือใจเราอะไม่แก่แต่กายอะมันแก่ไง
อ่า
พอร่างกายมันแก่ใช่ไหม
ใช้งานมาเยอะแล้วอ่ะ
พอร่างกายมันแก่เรารู้สึกโอดโอยปุ๊บเนี่ยจิตใจมันก็ห่อเหี่ยวแต่ถ้าเราเตรียมรับมือไงหรือไม่อยู่คอนโด
อืม
คอนโดนี่อยู่ง่ายผมกาแก่ๆผมจะอยู่ตึก คือมันลิฟต์ขึ้นลิฟต์ปื๊ดถึงห้องนะฮะคือลิฟต์ปื๊ดถึงห้อง
อ่า ฮะ อืม
มันไม่ต้องแบบว่าอะไรอะ เดินบันไดแกะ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 อะไรนะ
แผ่นดินไหวทำไงอะ อยู่คอนโดสูงๆกัน
ไอ้แผ่นดินไหวไม่เป็นไรแผ่นดินไหวอยู่ชั้นไหนมันก็
ไม่เป็นไรนะ มันก็ไหว
อยู่ชั้นไหนนะถ้ามันจะไม่รอดนะเฮนบยังไงมันก็ไม่รอดครับ
<laughs>
มาดูข่าวนี้หน่อยฮะแพทย์กรุงเก่าอึ้งมีภาพด้วยเนี่ย
ครับ อ๋อเนี่ยฮะ
ฮะเนี่ยครับ
ไปล้วงคอ
ช่วยคนไข้กลืนเหรียญทองเหลืองพระสมเด็จโตฮะ
ล้วงคอ ฮะ
แกยังไงแล้วแกกินเข้าไปยังไงครับเฮียนพ
ไม่หรอกแกเมา
แกเมา
เมาแล้วก็อวดอวดไม่อ่ะฉันมีพระเนี่ยแล้วก็อมไปแล้วอมไปเสร็จแล้วแกดื่มเหล้าตามแล้วมันไหลลงคอหายใจไม่ออกต้อง
ไม่ตอนนั้นเพื่อนร้องเพลงนี้หรือเปล่าอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
อ๋อ พี่เสกกับพี่เบิร์ดใช่ไหม เลยต้องอมให้เชื่อ
ใช่ไหม ลุงว่าอายุเท่าไหร่เนี่ย
54แล้วอ่ะ
น้ากันเลยโกรธนะมาพูดเงี้ยอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อเดี๋ยวกูจะอมพระพูดแล้วมึงต้องเชื่อกูนะ
ไอ้ 53 อืม เออ
แล้วเป็นไงอ่ะ
กินเหล้าตามเอา คือกล้ามเนื้อลิ้นอ่อนแรงอะบังคับพระ
เดือดร้อนหลวงพ่ออีกสมเด็จโตเนี่ยท่านอยู่ท่านดีๆ
เออ เข้าไปอยู่ในกรดในท้องเละเทะหมด
ก็อยู่กับคอท่านก็ อากาศดีๆแล้วเอาท่านเข้าปากแล้วนี่
<laughs> ท่านก็คงไม่คุ้มครองหรอกแกท่านคงออกไปตั้งแต่ตอนที่จะเข้าปากแล้วอะ
นะฮะ ไม่แล้วถ้าตายเนี่ยจะโทษท่านนะ
เออไม่คุ้มครอง
<laughs> ไม่คุ้มครองไม่ท่านก็ไม่ได้ผิดท่านอยู่ท่านเฉยๆ
เออไปพี่เลนเองอย่างนี้เรียกความพี่เลน
งั้นแกก็อย่าพิเรนนะครับเดือดร้อนคนอื่นครับนะฮะก็กินยังไงก็ระวังครับนะฮะ
อืม ครับอย่าไป อวดศักดามากว่ามีของ
ถ้าเกิดว่าพูดจาแล้วไม่น่าเชื่อถือก็ไม่ต้องคิดมากฮะเพราะว่ายังไงถึงอมพระถ้าพูดไม่น่าเชื่อถือยังไงมันก็ไม่น่าเชื่อถือ
อืม มันก็ไม่มีใครเชื่อถือ
แบบเราเนี่ยเป็นต้นนะ <laughs> แม้ถึงเราอมพระจัดรายการนี้ก็ไม่น่าเชื่อถือหรอกอม
เออ <laughs> อมมาทั้งวิหารเลยอะ
ไม่แต่จุดประสงค์เราก็จัดให้ผ่อนคลายคุณผู้ชม
<laughs> ครับให้ขำๆ
ดูข่าวเป็นทางการมาเยอะแล้วไงก็ดูข่าวที่มันไม่เป็นทางการบ้างนะแล้วก็ดูข่าวที่มันหรือบางทีดูรายการ
อืม ใช่ ขำ
ตลกดูรายการอะไรที่เขาต้องตามสคริปต์เป๊ะ
ๆอ่า
เป็นรายการโทรทัศน์เนี่ยมันหัวใจมันคือต้องตามสคริปต์มันจะมีคนคิดให้ฮะ
สคริปต์ ใช่
บางทีท่านที่ท่านเห็นอะไรที่ตลกกับเราเนี่ยเขา
อืม
มีคนคิดให้
อ่า
<laughs> เราไม่มีคนคิดให้ <laughs> เราก็เลย
คิดกันเอง
จืดบ้างมั่วบ้างอะไรเงี้ยก็ว่าไปตามเรื่อง
แล้วแต่วันและเวลา
<laughs> ใช่ <laughs> วันไหนนอนน้อยก็ฝืด วันไหนนอนมากก็ไม่ได้ตลก <laughs> ขึ้นเลย
วันไหนผิดถูกหวยกินก็นั่นน่ะน้อยหน่อยขำน้อยหน่อย
ตกลงมีวันที่ตลกไหม <laughs> นะครับแต่ยังไงก็ขอส่งความคิดถึงไปยังชาวภูเก็ตนะฮะ
ครับ
เห็นบอกว่าบ้านร้าวหลายหลังนะครับ
อ่า ทางการเข้าไปดูแลหน่อยแล้วกันนะ
ใช่ทางการเข้าไปดูแลหน่อยนะฮะ บ้านร้าวนี่มันน่ากลัวกว่าบ้านพังเลยนะครับ
ใช่พังเลยมันยัง
พังเลยมันก็ซ่อมสร้างใหม่
เข้าไปอยู่แล้วมันไม่รู้ มันจะพังลงมาเมื่อไหร่คนเข้าไปอยู่แล้วอ่ะ
ครับแต่ถ้าบ้านร้าวเนี่ย นะ
ถ้าเผื่อบ้านแตกเนี่ยไม่ดี เพราะมีมือที่สามแน่ๆถ้าเผื่อบ้านแตก
อ่ะมาว่ากันต่อระหว่างรอคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะครับ
ครับ อ่า
ก็วันนี้คุยกัน2 เรื่องนะฮะสงกรานต์ประเทศไทยปีนี้เป็นยังไงบ้างนะความรู้สึกของผู้ชมฮะ
มีเวลาอีกนิดหน่อย ครับ
สนุกไม่สนุกเกินเลยไปไหมอย่างบางท่านบอกว่า
มา
สงกรานต์ยุคนี้มันไม่เหมือนยุคก่อนแต่มันก็จริงนะครับเฮียนพ
มัน เปลี่ยนไปตามเวลาของการเวลาที่สังคมมันเปลี่ยนไปด้วยนะ
ใช่คือมันมีถนนนะฮะเดี๋ยวจะเอารายชื่อถนนมาให้ดูครับ
มีอะไรฮะ
นี่ฮะ
มีข้าวสารข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวสุก
ข้าวสารข้าวสุกข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ข้าวหลามก็รู้สึกก็มีมั้ง
ข้าวหลาม
เออ
ข้าวปุ้นมีบ่
เฮ้ยน่าจะมีนะผมว่าน่าจะมีนะ
เลยผมจำไม่ได้ผมเซฟชื่อถนนไว้ฮะหายไปแล้วครับ
คุ้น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  อ้าว
ตลอด อ๋อนี่ฮะถนนข้าวในจังหวัดต่างๆนะครับ
<laughs> อ่า
เรามาดูกันฮะท่านไปเที่ยวข้าวไหนมาฮะ
อืม
ข้าวสารที่กรุงเทพ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะต้องใช้แว่นขยายนะ ข้าวเหนียวฮะขอนแก่น
อ่า
ข้าวหอมมะลิ101มีถนนข้าวหอมมะลิด้วย
โอ้ <laughs> มีอะไรต่อด้วยนะข้าว
ข้าวลอดช่องยโสธรเฮ้ยจริงเหรอ
เออ
นี่ยังไปข้าวปุ้นนครพนม
เออ อ่า
ข้าวเปียกอุดรธานีนะฮะ
เออ
ข้าวกล่ำกาฬสินธุ์
เออ
ข้าวยำปัตตานี
เออ
ถนนยอดข้าวโหนี่โชว์เหนือเว้ย
โอ้โหยอดข้าวเมาอย่างเดียว
แม่สอดจังหวัดตากถนนยอดข้าวเอาอย่างเดียว
<laughs> เมาอย่างเดียว
ชื่อถนนเบียร์ไปเลยหมดเรื่อง ข้าวเม่านะฮะมหาสารคามนะครับ
<laughs> ครับ
ข้าวเปลือกกาญจนบุรี
อ่า
ข้าวโพดเพชรบูรณ์
ข้าวหลามมีไหม
ข้าวแตน
เอาข้าวแตนเออ
จังหวัดน่านนะฮะข้าวหลามชลบุรี
อ่ามี
ข้าวหลามจังหวัดเลยอ้าวทำไมซ้ำกันน่ะ
อ๋อมีหลามสองหลามมั้ง
อ้าวงี้ต้องคุยกันหน่อยนะต้องคุยกันหน่อยอย่าทะเลาะกันนะปองดองนะต้องคุยกันหน่อยนะ
มีหลามเล็กหลามใหญ่ อ่า เออ
ในหลามหนึ่งในหลามสอง
เออมีหลามขาวกับหลามดำเปล่า
แล้วเดี๋ยวผิดนะเดี๋ยวเวลานั้นเจอกันไหนพี่เจอถนนข้าวหลามอีกคนไปชลบุรีอีกคนไปเลยซวยนะฮะต้องคุยกันหน่อย
คนละจังหวัดเลย <laughs> เออ
ข้าวแช่เพชรบุรีโอ้นี่กินข้าวแช่ทั้งเส้น
อ่าเอาข้าวแช่ข้าวแช่
ข้าวหมูแดงนครปฐม
<laughs> นครปฐมตามจังหวัดอะที่เขามีข้าวอะไรดังๆแล้วก็เป็นตามจังหวัดแล้วมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวข้อมูลนี้มันจริงป่าวะเดี๋ยวคนนครปฐมบอกเฮ้ยไม่มีบ้านฉันไม่มีถนนข้าวหมูแดง
<laughs>
ถนนข้าวทิพย์นนทบุรีแล้วก็ถนนข้าวหางนะครับหนองบัวลำพูฮะ
เออ เอ๊ะมีนนทบุรีด้วยข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวทิพย์ฮะ
เอาข้าวทิพย์เหรอ
กินแล้วอิ่ม
โอ้โหอิ่ม
อิ่ม คุณผู้ชมเคยไปถนนไหนบ้างนะครับ
เออ
นะก็แปลกดีนะแต่มันก็แหมแต่ว่ามัน
แล้วมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการตลาดของแต่ละจังหวัดนะที่จะให้คนไปเที่ยว
กุศโลบาย
ในเวลาช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ
แล้วกับข้าวอย่างอื่นเซ็งเลยนะเฮ้ยทำไม
เออ
ข้าวถึง
ไม่มีถนนข้าวแกงนะมันไม่มี
มีถนนแกงไก่ อะไรเงี้ย
<laughs> ถนนข้าวแกงข้าวซอย
ถนนข้าวแกง ถนนข้าวซอย ถนน เฮ้ยจริงๆมันมีถนนข้าวเหนียวด้วยนะเฮียนพ
เออข้าวเหนียวรู้สึกอยู่แถวขอนแก่นนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวข้าวเหนียวอยู่ขอนแก่นใช่ไหมข้าวหอมมะลิ
เออข้าวเหนียว ขอนแก่นใช่ไหม อืม
ต่อไปต้องมีข้าวอะไรอีกอะ
ข้าวเจ้าข้าวเสาให้
ข้าวเสาให้ ข้าวเสาให้
ข้าว
ถนนข้าวบูด <laughs> เล่นสงกรานต์ทะเลาะกันเทศกาล
เข้าบูด ทะเลาะกันเยอะเลยบูดเลย
นะครับ
อืม
แต่เท่าที่ดูข่าวเนี่ย
อืม
คุณผู้ชมคงไม่ได้โทรมาแล้วนะเราก็เมาส์กันไปเรื่อย
ครับ
เท่าที่ดูข่าวช่วงสงกรานต์เนี่ย เขาก็ รณรงค์เยอะนะฮะอย่างข่าวเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะที่ตายเป็นศูนย์นะสรุปว่าตายเท่าไหร่ครับ
อ่า อ๋อตายเป็นศูนย์ ตายเยอะนะ
253เจ็บ 2,000
ดูหัวข้อข่าว
และสถิติมันเป็นไงฮะมันดีกว่าปีที่แล้วไหม ตอนแรกเขารณรงค์ยอดตายเป็นศูนย์นะฮะ
แต่ ไม่แน่ใจไม่มีสถิติตัวเก่ามาให้เราทราบ
ยังไม่ครบนะวันที่5 253 บาดเจ็บ 2,700 อุบัติเหตุ
ใช่ไหมแต่รู้สึกว่ามันมี
2,500
จังหวัดที่เป็นศูนย์ก็มีเยอะเหมือนกันนะ10 กว่าจังหวัด10 จังหวัดนะ
ใช่ไหมครับ แล้วที่พิจิตรนะฮะเสื่อมเสียมากนะฮะมีแก๊งโจลุมตื้อพันตำรวจโท
ทำไมครับ อ้าว
โอ้โห
นึกว่าเป็นไอ้เคไงนึกว่าเป็นชาละวันเหรอ
นี่ไม่ได้เค
ดุ
แล้วก็อย่างนี้ยังมีตลอดนะครับคุณผู้ชมฮะนี่จอมล้วงฮะ
อ๋อ ล้วงอะไร
ล้วงกระเป๋า
อ๋อ
ตัวเองไม่ล้วงฮะ
เออไปล้วงของคนอื่น
ไปล้วงกระเป๋าคนอื่น ไม่รู้เป็นโรควะนะ
รู้สึกเป็นคนเวียดนามด้วย
โรคเบอร์ เป็นคนเวียดนามอีกเหรออ๋อลีงอกโท
อ่า ต่างชาติต่างชาติเป็นชาวต่างชาติ
โอ้ ตาลีเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ล้วงกระเป๋า น้องผู้หญิงเขา
ที่ข้าวสารมั้ง
แล้วก็ สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย
ทุ่งมหาเมฆ
ต้องระวังเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะคือ
ครับ
แว้นเนี่ยเยอะ
ครับโหเป็นแก๊งเลยนะ
นะ แก๊งเลยบุญ
ผมขับตามแก๊งอยู่แว้นอยู่กลุ่มหนึ่งอะ10 กว่าคันอะ
ครับ
เพื่อนผมไม่กล้าบีบแตรไล่อะ
ใช่
กลัวโดนล้อม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่าไปยุ่ง
เออปล่อยเขาไปปล่อยให้เขาอยู่ไป
กับน้องๆเขา ใช่อย่าไปยุ่งน้องๆเขาเพราะว่าน้องๆเขาเนี่ย เป็นคนช่วยตัวเองไม่ได้
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าคุณไปเฉี่ยวเขานิดนึงหรือคุณลงไปบีบแตรนิดนึงเนี่ยนะคือเขาช่วยตัวเองไม่ได้เขาต้องมีเพื่อน
ทำไมฮะ อ่า อ๋อ
ถ้าเกิดคุณไป
ใจ
เอ้ยจะปุ๊บนะเดี๋ยวเพื่อนเขามา
ใจเสาะ
ใช่แล้ว ชีวิตจริงไม่เหมือนหนังฮะเราไม่สามารถเป็นบรูซลี
เออ เราไม่ใช่จาพนม
<laughs> เราไม่ใช่บรูซลีเราไม่ใช่จาพนมเราไม่ใช่เจ็ตลีฮะ
เออ เออ
3-1 พอไหวฮะ
เออ
7-1 นี่นอน
แค่หนึ่งต่อหนึ่งมันมีปืนก็จบแล้ว
เดี๋ยวมันมีปืนก็จบแล้วฮะเพราะฉะนั้นนะครับ เขาจะบอกว่าคือเล่าเรื่องนี้บอกว่ามันจะเอฟเฟกต์มาหลังจากสงกรานต์ถ้าเจอพวกนี้ฮะก็จอดรถดีกว่า
<laughs> ครับ อืม อ่ะปล่อยให้เขาไปก่อนไม่เป็นไร
หรือเลี่ยงไป เพราะเข้ามากลุ่มใหญ่มากๆฮะ
อืม
แล้วตำรวจจะเกรงใจเขามาก
ใช่
นะครับ
ไม่เรียกเรียกแล้วไม่ได้ยินเพราะว่าเสียงท่อดัง
ตำรวจเบื่อครับตำรวจเรียกแล้วเด็กไม่สนใจตำรวจเลยไม่รู้ทำอะไรตำรวจ
เออ เออ เรียกไปก็โดนตีอย่างเงี้ย
นะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นเรา
อืม
ดำเนินชีวิตในสังคมสมัยนี้เนี่ยเรา ต้องดูแลตัวเองฮะ
แล้วเด็กเดี๋ยวนี้มันเล่นของหนักกันด้วยนะ อืม
แล้วมันก็เป็นแมวหมู่หมดนะ
เออ
แมวหมู่อีกน่ารักหมาหมู่
เออหมาหมู่
แน่จริงทิ้งมอไซค์มาลุยกูดิโอ้โห40 ยังแจ๋วนะเว้ย
เออ เออ เออ
เด็กบอกไม่
ปล่ ให้แก่ตายเองดีกว่า <laughs> ปล่อยให้ธรรมชาติลงโทษไป
เออใช่ หมดเวลาครับดูรายการทางอินเทอร์เน็ตนะฮะที่ขึ้นไปนะครับอีเมลอะไรเนี่ยนะฮะเว็บบอร์ด
ครับ อ่า
Facebook
ครับ
ก็ดูกัน
ทวิตเตอร์เราไม่ได้ทำนะ
ทวิตเตอร์เราไม่ได้เรา
เราไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้สร้างขึ้นมา
ครับเอาวันนี้หมดเวลาครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
ชุดมหัศจรรย์โฮลีนง่ายๆเพียงแค่